พี่เพิ่งปล่อยเบรกช้าๆครับ ให้ข้างรถด้านซ้ายนะพี่นะ ห่างจากรถกระบะคันบนนะ คันบนนะประมาณเมตรหนึ่งอ่ะพี่ปล่อยได้หลายจ้ะ ให้หน้ารถพี่เลยรถกระบะคันบนนี้ไปก่อน ช้าๆช้าๆนะพี่นะปล่อยรถไหลไปเรื่อยๆเลย โอเค ปล่อยรถไหลไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะให้พี่อยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งพ่อ หลายคลิปนะพี่นะเขาจะบอกงี้ว่าให้กระจกข้างของเราเนี่ย ด้านซ้ายของเราเนี่ย ตรงกับกระจกข้างของรถคันซ้าย ผมจะบอกเลยว่าไม่ได้เสมอไป เพราะอะไรรู้ไหมพี่ ความยาวรถเท่ากันไหม
ไม่เท่าค่ะ
อันที่สองบางทีเขาเอาหน้าสวนเลนมาจอดฝั่งเดียวกับเราเหมือนกับรถกระบะคันสีดำกระจกข้างเรากับกระจกข้างกระบะมันก็คนละทางกันนะโอเคนะครับเทคนิคของผมคือพี่เดินหน้าพี่ให้หน้ารถเราเลยหน้ารถกระบะคันนี้โอเคหยุด แล้วพี่เพิ่งเข้าเกียร์ถอยหลังเลย พอเข้าเกียร์ถอยหลังนะพี่ปล่อยรถไหลครับพี่หันไปมองข้างหลังนิดนึงให้ท้ายรถเราตรงกับหน้ารถเขา ถ้าพี่มองท้ายรถพี่ไม่ออกนะว่าตรงกับท้ายรถกระบะนะพี่มองกระจกสามเหลี่ยมตรงนี้
ค่ะ
ให้อยู่ตรงไฟท้ายสีแดงๆของรถกระบะอีกนิดนึง อีกพออีกประมาณนี้เลยนะตรงตำแหน่งที่พี่นั่งนะ แล้วก็หยุดรถ เราจะถอยเทียบฟุตบาทด้านไหนครับ
ด้านซ้าย
หมุนซ้ายให้สุดเลย หมุนสุดนะพอหมุนสุดปุ๊บคืนพวงมาลัยไปทางขวานิดนึงเพื่อป้องกันไม่ให้ระบบพวงมาลัย power เสียเร็วพี่มองกระจกมองข้างด้านขวาพี่มีรถมาไหม พี่ปล่อยรถไหลช้าๆให้ท้ายรถด้านขวาอยู่ตรงกับไฟหน้าด้านในของรถกระบะด้านหลังพี่มองกระจกขวา อีก ไฟด้านในพอตรงไหมสวยนะโอเคหยุดเมื่อกี้เราหมุนซ้ายใช่ไหมคืนขวากลับให้โลโก้ พวงมาลัยหงายขึ้นมา2ครั้งนับ1นับ2พอแล้วก็พี่ก็ปล่อยรถไหลตอนนี้รถเราจะเฉียงไปทำมุมประมาณ45องศา พี่มองด้ามจับประตูนี้ อยู่ตรงกับฟุตบาทเลย ปล่อยรถไหลช้าๆอีกนิดนึง อีก พอ เห็นไหมนี่ด้านจับประตูนะ อยู่บนกับฟุตบาทเลยนะได้แล้วพี่หยุดรถ รถเราเอียงไปทางด้านซ้ายพี่หมุนขวาให้สุดเลย สุดนะ สุดปุ๊บคืนกลับมาทางซ้ายนี่โอเคปล่อยเบรกช้าๆหน้ารถเราจะปัดเข้าพี่ดูฟุตบาทด้วยก็จะไม่ชนถ้ามีกล้องพี่ก็มองด้วยอย่าให้ชนรถข้างหลังถอยนิดนึงได้ ถอยเราจะถอยหลังได้ทีเดียวเลยนะถอยอีกนิดนึงถอยอีกครับ อีก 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 ยังได้อยู่ ถอยนิดนึง พอตรงเป๊ะเลยคืนกลับเมื่อกี้หมุนอะไรครับ หมุนขวาคืนซ้ายกลับ2รอบพอโอเคดึงเบรกมือ เข้าเกียร์ P parking P parking โอเค